Okay, good morning everyone. Welcome to my lesson. ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะรีวิวนะคะ ทบทวนเรื่อง emotion words นะ emotion words นะคะอ่ะก็วันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้เข้าเรียนนะทาง Zoom นะและนักเรียนมาดูคลิปย้อนหลังนะคะ ครูก็จะทบทวนเรื่อง emotion words อีกครั้งให้ฟังนะคะ แล้วครูเนี่ยก็จะให้นักเรียนทำแบบทดสอบนะทาง Google Form นะคะอ่ะก่อนอื่นเรามาทบทวนกันก่อน review about emotion words นะคะคาบที่แล้วเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์ใช่ไหมคะ ในเรื่องของ express feeling การแสดงอารมณ์นะ ไปสองคาบเลยนะคะ unit two นะ unit two คาบแรกเราเรียน don't worry be happy แล้วก็คาบที่แล้วเราเรียน emotion words นะครูก็จะทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะคำศัพท์ที่เกี่ยวกับ express feeling หรือการแสดงอารมณ์นะคะนักเรียนมีมากมายนะ เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆนะคะ use for real situation นะ เช่นการถามนะ การถามไถ่ว่าแบบสบายดีไหม หรือตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไรนะคะ How do you feel? อ่า I am happy นะคะ I am happy. I'm fine, thank you นะคะ How are you today? I'm sad นะคะ เป็นต้น อ่ะ ทีนี้คำศัพท์ที่เราเรียนไปแล้ววันนั้นนะคะ มีอะไรบ้างมาดูนะคะ Number one happy นะ happy ทุกคนรู้แปลว่าอะไรคะนักเรียน มีความสุขนะ มีความสุข ใช้ในสถานการณ์ไหน สถานการณ์ที่เเราเจออะไรที่ดีๆนะคะ หรือเรารู้สึกอิ่มเอมใจ เรามีความสุขนะ ก็จะใช้ happy I feel happy. I am happy นะคะ I am happy that I get the good grade นะ ฉันรู้สึกมีความสุขที่ฉันได้เกรดที่ดีนะคะอ่ะ number two คำว่า sad นะคะ sad อ่ะก็คือแปลว่า เศร้านะคะ เศร้าเสียใจ เศร้าเสียใจนะคะอ่า sad ก็ใช้ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อย่างเช่น I'm sad when I hear that uh, my cousins นะคะ my cousin died นะคะ ก็คือฉันรู้สึกเศร้าที่ได้ยินว่าเอ่อ cousin นะคะ ของฉันเนี่ยเสียชีวิตแล้วญาติ ญาติของฉันเสียชีวิตนะคะ อ่าเราก็ใช้ sad ในสถานการณ์ที่เราไม่ happy นะคะสองคำแล้วนะ ให้นักเรียนทบทวนแล้วก็จำความหมายจำคำศัพท์ไว้เพื่อใช้ในการทำแบบทดสอบต่อไป number three นะคะ number three คือ hungry hungry อ่า hungry นี้นะคะ แปลว่าอะไรคะนักเรียน หิว ใช่ไหมคะ อ่า เราเรียนไปแล้ว แปลว่าหิวนะคะ อ่ะ ก็ใช้ในสถานการณ์ไหน ตอนที่เราหิวข้าว อ่า มีคนถาม how do you feel ตอนนี้คุณรู้สึกไงบ้าง I'm very hungry because แบบ today I didn't eat anything เพราะว่าวันนี้ฉันยังไม่ได้ทานอะไรเลยนะคะ อ่า ต่อมา number four นะคะ คือ thirsty thirsty คือกระหายน้ำ อ่า กระหายน้ำนะคะ ก็ใช้ในสถานการณ์ที่เราหิวน้ำนั่นแหละ แล้วบางทีไม่ต้องให้คนถามนะ แต่เราก็บอกไปว่า I'm feel thirsty นะคะ please bring a water for me นะคะ ก็คือฉันหิวน้ำมากเลย ขอน้ำให้ฉันสักหนึ่งแก้วได้ไหมนะคะ เราก็ใช้คำว่า thirsty นะ ก็สำคัญนะคะ นักเรียนสมมติหนูไปต่างประเทศเนี่ย แล้วหนูต้องการจะบอกนะว่าหิวน้ำเราก็ต้องรู้คำศัพท์ใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องจับจำคำศัพท์ไว้ thirsty hungry นะคะ Next, let's see number five and six. Number five is hot. Hot is mean ร้อนนะคะ hot แปลว่าร้อนนะ เราก็สามารถใช้ในสถานการณ์ที่เราต้องการจะบอกใครสักคนว่า I'm very hot, please open air conditions for me, please นะคะ ก็คือฉันรู้สึกร้อนมากเลย ช่วยเปิดแอร์ให้หน่อยได้ไหมนะคะ มันก็เป็นเหมือน express feeling เนี่ย เป็นการช่วยช่วยเหลือตัวเองไปในตัวนะคะ นักเรียน ถ้าเกิดเราสามารถสื่อสารให้ผู้อื่นเข้าใจได้นะคะ เขาก็จะช่วยเหลือเราเมื่อเราต้องการอะไรสักอย่างนะ ไม่ว่าจะหิวนะคะ หรือกระหายน้ำ หรือร้อน หรือหนาวนะคะอ่ะอย่างเช่น cold นะคะ cold ก็คืออากาศหนาวนะคะ รู้สึกหนาวเย็น หนาวเย็นนะคะอ่าเราก็อาจจะบอกให้เขาเบาแอร์ได้นะคะ เพราะว่า I'm very cold นะ หรือว่าเอ่อ please close the air condition because I'm very cold นะคะเปิดปิดแอร์ให้หน่อย เพราะฉันรู้สึกว่าฉันหนาวมากอ่าประมาณนี้นะคะนักเรียนต่อไป Number seven and eight นะคะคำที่ เจ็ด และคำที่ แปดนะคำที่ เจ็ด tired นะคะ แปลว่าเหนื่อยนะคะนักเรียน แปลว่าเหนื่อยนะ ก็สมมตินักเรียนทำงานมาทั้งวันแล้วเนี่ยอ่าเราก็อาจจะบอกคนอื่นได้ว่า I'm very tired, please นะคะ please give time to me to rest นะคะ ก็คือให้เวลาฉันพักหน่อยได้ไหม ฉันรู้สึกเหนื่อยมากนะ ก็เป็นคำที่บอกความรู้สึกเรานะคะจำเป็นจะต้องรู้คำศัพท์นะคะ ต่อมา number eight sleepy อ่า sleepy นะคะ รู้สึกง่วง อ่า รู้สึกง่วง แล้วก็บอกคนอื่นได้เลยว่า I'm feel I'm sleepy I want to go to bed right now นะคะ ก็คือฉันรู้สึกง่วงมากขอตัวไปนอนก่อนนะ อ่า ก็จะใช้คำว่า sleepy นะคะ แปลว่าง่วง นะ ถ้า sleep เฉยๆ แปลว่านอนเป็นกริยานะคะ ต่อไป number nine and number ten นะคะ คือคำว่า surprise surprise นะคะ แปลว่าประหลาดใจนะ ประหลาดใจนะคะ เขาถึงเรียกว่า เอ่อ เวลาคนวันเกิดเราแล้วมีคนทำ เขาเรียกว่าทำเซอร์ไพรส์ให้นะคะ เขาก็ถึงเรียกกันว่าเป็นการทำเซอร์ไพรส์คือการทำให้ประหลาดใจนะคะ นักเรียน อ่า ให้นักเรียนจำคำศัพท์นี้ไว้ ต่อไป scare scare นะคะ ก็คือเป็นประหลาดใจเหมือนกัน เป็นความหมายในทางประหลาดใจเหมือนกัน แต่เป็นในทางที่ไม่ดีนะคะ scare เนี่ยมันจะหมายความว่ากลัวนะ กลัว surprise เนี่ยอาจจะแบบมีคนนำของขวัญมาให้นะคะ ซึ่งเป็นของขวัญที่ที่ดีใช่ไหมนักเรียนอ่านแล้วเราก็รู้สึก โอ้ประหลาดใจขอบคุณมากนะ แต่ scare เนี่ยอย่างเช่นผีโผล่มานะ เป็นสิ่งที่ไม่ดีผีโผล่มาแล้วเราก็รู้สึก โอ้ยหวาดกลัวนะคะ ก็จะใช้คำว่า scare แบบ I'm scared ghost very much ฉันรู้สึกกลัวผีมากเลยนะคะ ก็ใช้คำว่า scare นะ ไป eleven กับ twelve นะคะสองคำสุดท้ายแล้วคำว่าเอ่อ number eleven นะคะคำว่า excited นะ แปลว่าอะไรนักเรียนจำได้ไหม ตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้น อ่า ก็คือ I'm very excited to open my presents นะ ฉันรู้สึกตื่นเต้นมากที่จะได้เปิดของขวัญนะคะ ที่มีคนมอบให้ อ่า เราก็จะใช้คำว่าตื่นเต้นนะคะ คือไม่ได้มีคนมาเซอร์ไพรส์เรา แต่เราเนี่ยกำลังตื่นเต้นที่จะทำบางสิ่งบางอย่างอยู่นะ อย่างเช่น I'm very excited to climb the mountain นะ ในการปีนเขาเนี่ยตื่นเต้นมากนะคะ ก็ใช้ excited นะคะ bored ต่อไป number twelve คือ bored คือเบื่อค่ะนักเรียน อ่า เบื่อแปลว่าเบื่อ I'm bored to do homework นะคะ I'm bored to study ฉันรู้สึกเบื่อที่จะเรียนแบบออนไลน์มากเลย study online I'm bored to do my homework ฉันเบื่อที่จะต้องทำการบ้านนะคะ I'm bored to eat เอ่อกะเพราไก่ไข่ดาว ฉันเบื่อที่จะต้องทานข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวแบบ every day ทุกวันเลยนะคะ ใช้คำว่า bored ได้นะคะนักเรียน อ่า โอเค นะ วันนี้ครูก็รีวิวคำศัพท์ให้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้เข้าเรียนซูมนะคะ ทบทวนนะคะจำคำศัพท์นะ ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัด อ่า วันนี้ทั้งหมด สิบสอง คำนะคะ อ่า ก็เดี๋ยวครูเนี่ย จะส่งแบบฝึกหัดนะคะ แบบแบบทดสอบ Google Form เข้าไปในกลุ่ม ไลน์ มสาม นะคะ ให้นักเรียนคลิกที่ลิงก์ อ่า คลิกที่ลิงก์นะคะ และเข้าไปทำ หลังจากที่นักเรียนคลิกลิงก์แล้วนะคะ มันก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยทำแบบทดสอบมีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อนะคะ สิบ คะแนนนะ ให้ทำแบบทดสอบมาคือ หนึ่ง กรอกชื่อนามสกุลเลขที่ให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ตอบคำถามเป็น multiple choice นะคะ ค่อยๆทำนะ ทำให้ถูกต้องที่สุดนะคะอ่ะ กำหนดส่งคือนะคะทำให้เสร็จภายในอาทิตย์นี้นะคะ ให้ทุกคนเข้าไปทำให้เสร็จภายในอาทิตย์นี้นะคะ เพราะหลังจากวันจันทร์หน้าครูจะทำการปิดแบบทดสอบ และถ้าเกิดใครทำไม่ทันนะคะ จะต้องทักไลน์มาหาครูส่วนตัวนะ ครูอยากทราบเหตุผลว่าทำไมเราถึงเข้าทำไม่ทันอ่าเพราะฉะนั้นจะดีที่สุดถ้านักเรียนทุกคนเนี่ยทำแบบทดสอบนี้ให้ครูให้เสร็จภายในอาทิตย์นี้นะคะ สิบ คะแนนง่ายมาก ถ้านักเรียนตั้งใจฟังหรือฟังที่ครูทบทวนทาง YouTube นะคะ หรือถ้าใครไม่ชัวร์เนี่ยก็ไปย้อนดูคลิปเอ่อ Unit ทู อี พี หนึ่ง อี พี สอง ได้นะคะอ่าโอเค that's all for today because we have a run out of time, so see you again next card. Bye.